สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาชมบอนสีไม้ฟอกอากาศ และไม้อื่นๆนะคะ ที่ทำให้จิตใจเรางดงามนะคะ ก็เชิญชมค่ะ กล้วยแดงนะคะ นี่นะคะบอนสีนานาชนิดค่ะ มีหลายอย่างหลายชนิดด้วยกันนะคะฮกหลงก็กำลังกลัดสีนะคะ ส่วนนกกระทานะคะหลายกระถางเลยค่ะ บอนสีชนิดต่างๆนะคะ ก็ขอถ่ายภาพนะคะ แล้วก็จะได้ทราบว่ารายการต่างๆ และชื่อต่างๆเหล่านี้ คือ บอนสีอะไรบ้างนะคะ แคคตัสก็มีนะคะ นะคะมีหลายชนิดด้วยกันค่ะ เจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ อีเหนาต้นนี้มีใบเดียวนะคะ ปลูกนานมากแต่ไม่ยอมแตกกิ่งก้านสาขานะคะ แต่ใบสวยงามมากค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ นางไหมค่ะกำลังชำนะคะ พญาจงอางนะคะ แล้วก็บอนสีหลายชนิดนะคะกำลังชำมอนสเตอร่านะคะ ใบใหญ่สวยงามค่ะ ค่ะ ตัดมาดูนะคะกวนอูนะคะ ถ้าหองเฮาก้านจะไม่ดำนี่กวนอูก้านจะดำค่ะ นี่นะคะแคคตัส แคคตัสก็เยอะนะคะ แก้วหน้าม้าโบราณนะคะกำลังเพาะชำมีอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะคะ นี่คือต้นลูกค่ะ ต้นลูกนะคะ ต้นใหญ่ถ้าต้นสูงจริงๆก็ประมาณสูงประมาณ1 เมตรได้นะคะ นี่ก็ต้นลูกนะคะ มอนสเตอร่าค่ะ เพาะไว้ในกระบะนะคะ มีเยอะนะคะกำลังโตค่ะ ค่ะนะคะแคคตัสใน กระบะก็มี นะคะ สวยงามมากค่ะกำลังโต จากต้นเล็กๆนะคะบอนสีก็จะปลูก ไปเรื่อยๆนะคะ ไปตรงไหนก็จะเจอบอนสีนะคะ สวยงามนะคะ พร้อมทั้ง ปลูกพืชผักนะคะวันนี้เป็นกล้วยป่าธรรมดานะคะ กล้วยเสือพานนะคะ มีลูกเยอะเลยค่ะ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บอนสีนะคะ บอนสีพร้อมทั้งเนี่ยต้นแม่ของ นะคะ เรียกว่าอะโรคาเซียหรือแก้วหน้าม้าโบราณนะคะ ตอนแรกจะต้นสูงมากแล้วทีนี้แดดเผาก็จะเหลือเท่านี้ค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะโตอีกเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีแดดแล้วในฤดูหนาวนะคะ ส่วน ค่ะบอนสีนะคะยาวไปก็จะปลูก ไว้เรื่อยๆนะคะ จะมองเห็นแล้วก็มีทั้งตัวนี้บอนกระดาษนะคะบอนกระดาษด่าง นะมีหลายต้นค่ะ นะคะ มีหลายต้นนะคะ พร้อมทั้ง กล้วยตานีตอนนี้ กล้วยตานีกำลังแตกหน่อนะคะ สูงแล้วด้วยนะคะด่างทั้งสองต้นนะคะมีสองต้นเลยค่ะ ด่างทั้งสองต้นนะคะ ถ้ามีผู้สนใจ ขออภัยค่ะถ้ามีผู้สนใจก็ติดต่อได้นะคะตามเบอร์โทรนะคะด่างทั้งสองต้นค่ะ ลายนะคะลำต้นมีลายชัดเจนนะคะ ก็จะพามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นถุงเงินถุงทองจะสูงเท่ากับตัวผู้ดำเนินรายการเองเลยนะคะ ประมาณน่าจะ100กว่าแล้วค่ะ สูงนะคะ เมตรกว่าๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นยาบำรุงจิตใจของเรา ถ้ามีท่านใดสนใจจะชมหรือติดต่อได้นะคะ ก็สามารถที่จะไปส่งถึงมือได้นะคะ นี่ต้นพญาจงอางนะคะ ก็ใบใหญ่นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอและพาชมต้นบอนสีไม้ฟอกอากาศ แล้วก็กล้วยด่างนะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะ ที่จะมาชมหรือติดต่อที่จะซื้อนะคะ ราคาถูกนะคะ ขอติดต่อตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการพาชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ